ตัวแถม
มีวงกลมพิเศษอีกบ่จ้า
มีครับ ฝากไปที่51ครับ บัตรใดเที่ยตุน
51อีกบ่
ครับ51ครับอันนี้กันนี่ลีเลยเนี่ย กันล่างกันล่างตัวเดียว
กันล่าง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะ วันที่ 28 กันยายน 2568 นะคะ แอดกะเดินทางมา บ้านพ่อบางเนาะค่ะ มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายพ่อบางนะคะ มาตามนัดเนาะค่ะ เพราะว่าพ่อบางเพิ่นก็นัดปล่อยโค้งสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะจับ 3 ตัวให้เนาะค่ะ หลังจากที่งวดก่อนพ่อบางเพิ่นเน้นให้4649นะคะก็มา46ตรงๆเนาะค่ะ แล้วพ่อเพิ่นก็บอกว่า บ่ต้องกลับนะคะสำหรับแนวทางพ่อลอกกะหายไปแต่ต้องวดแล้วแต่ว่าเป็นชุดเต็มของพ่อนะคะ บน 12 หางล่าง 12 หางเมื่อนี้พ่อเรานัดมาฟันโค้งสุดท้ายแล้วก็สิจับ 3 ตัวให้นำว่าสั่นค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกันนะคะ ว่าพ่อเราตัดออกมานะคะ จะเน้นตัวใดนะคะ
ปากเป็นตัวน้อยนี่เนาะ ปากอยู่เลยเนาะ ปากเป็นตัวเองเป็น
93
ตัวร่องเด้อ
ตัวแถม
ครับตัวแถมตัวแถม
กัน
ตัวแถม ตัวแถม
มีวงกลมพิเศษอีกบ่จ้า
มีครับ ฝากไปที่51ครับ บัตรใดเที่ยตุน
51อีกบ่
ครับ51ครับ
ล่าง
อันนี้กันนี่ลีเลยเนี่ย กันล่างกันล่างตัวเดียว
กันล่าง
นะครับ
เอา วงกลมให้ได้พอเน้นพิเศษตัวใดจ้า
เอ็นคือ92ครับ วงกลมได้
เน้นพิเศษ92
92 91ครับ
291
นะสองตัว ที่เน้นๆ
บนเด้บานนี่จ้าบ่ท่านวงอยู่
บนวง
อ้าววงแล้วเด้บนนั่นปะ
ชุดบนครับ
เน้น45
45ครับ
45
40ครับ
40
เป็นสองคู่ด้วยเนาะ เห็นปะ
แล้วแต่พ่อพ่อสิเน้นนะคะ มาแล้วลูก
40นี่40นี่ยังมาสองหาเป็น สองหาเลยล่ะ25ครับ25 25ไม่ใช่40นะตัวนี้นะ
2
45กับ25ครับสองตัว
25อีกตัวหนึง
เน้นๆไปครับ เนาะสองคู่ คู่มันก็เป็นตัวกันนั่นแหละ
บ่ได้ยินหรอก
5 45 5กับ25
โอ้หาเป็นร้อย
คือว่างวันนี้
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวได้บันนี้ได้ มี45 4 5 2 2 5 2
บอกบ่ได้เอาดอกคุณยาย
อันทำงานอยู่แม่จ้า
ทำงานอยู่ยาย กำลังทำงานอยู่
ที่เราบอกเอา เอ้ยแค่นี้เรียกว่า
โอ้เสียงรถ
โอเคแล้วครับ โอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้ว
โอเคแล้ว
เน้นไปที่45บน25บน แล้วก็40บนนะครับ3ตัว3ตัว
ไปที่45 25 40บอกว่า
ครับ บน ครับตะวันเน้นดีๆเนี่ยก็คือ45 45กับ25
เลขเขาอยู่ใส่เอาห้องข้อสิน
เน้น2คู่
อ่ะตัวเลขป่ะ
ครับเน้น2คู่
ล่างเน้นตัวใดพ่อ
ล่างเน้น91กับ92ครับ92 91เลย
ล่าง92 91ตัวนี้
วิ่งล่างเขาหายไป วิ่งล่างได้ไปพ่อ
งาม
พ่อวิ่งล่าง
งามครับงามงามงาม
เอา วิ่งล่างน่ะมีอยู่บ่ วิ่งนะมีบ่ค่ะ
วิ่งล่างมีครับมี วิ่งล่าง2ตัวนะครับ มี2 2กับ3ครับ เดี๋ยว
วิ่งล่าง2กับ3เด้อพี่น้อง ผู้สีวิ่งผู้สีแล่นออกไปวิ่ง
2กับ1ครับ
ฮะ
2กับ1
2กับ1
เอา2กับ1บ่
ครับ
บ่ผิดแต่สันเมื่อกี้นี่แก้ไหม
2กับ1นะครับ
วิ่งล่าง2กับ1เอารับโค้หูห้อนแล้วเขาวางมือนี่
ได้อยู่ฮะ
นะครับ
มือนี้มือนัดเด้
ครับผมครับ
2กับ1
ครับสวัสดีครับ
45 40
4525
ดังป้องลองป้องลองที่บ้าน
เห็นบ่ครับ เห็นบ่ FC เห็นบ่เนาะ
เห็นครับ
เดี๋ยวพอนิ่งๆไว้หน่อย
นิ่งๆเลยพ่อบ่ต้องแกล้งบ่ต้องแกล้งเดี๋ยวกล้องมันสิแพนหาเอา
ครับผม
นี่คือชุดเต็มชุดคัด ตัดเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องโค้งสุดท้ายพ่อบาง
ยังไม่ว่างรับค่ะวางไว้ก่อนนะคะ
ตัดอาทิตย์เสียง
พ่อยังไม่ว่างโก
ว่างแล้ว ชุดโค้งสุดท้ายตัดเรียบร้อยแล้ว มีทั้งบนทั้งล่าง มีทั้งลงทั้งวิ่งทั้งแลนพี่น้องอยู่นี่เด้อนะครับ เอาไปพิจารณาได้เลยนะครับ
เห็นอยู่ดอกเห็นบ่ นั่งเหลี่ยม ตัวเน้นก็คือตัวระบายสีเด้อค่ะ เน้นให้สอง คู่คือเก่าเนาะค่ะ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ครับผม
กลับบ่พ่องวดนี้กลับคือกลับบ่
กะบนนี้ครับผู้อยากกลับก็กลับได้แล้วครับ บนนี้กลับได้ครับ แต่ว่าล่างนี่ผมกัดว่าจอดได้คักเติบอยู่
ข้างล่าง
หลักนี่แหละครับ
มั่นใจตามหลักแต่ว่าคันตามสูตรของพ่อก็คือบ่ต้องกลับแมันบ่ค่ะ
ครับครับครับ
แต่ว่าคันอยากให้ชัวร์ก็กันไว้กลับกลับกันไว้
ก็คือกลับไว้ยังเล็กยังน้อยครับ กับพ่ออุ่นใจ
ค่ะ ก็คืองวดที่ผ่านมาก็ตรงเป๊ะเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับผม วันนี้ก็อยากให้มันตรงไปคือเก่านี่ล่ะ
ค่ะ บนนะคะ เน้นไปที่ 45 กับ 25 นะคะ ส่วนล่างเน้นไปที่ 92 กับ 91 นะคะ ชุดเน้นชุดที่ระบายสีเนาะค่ะ อ๋อสำหรับหลักร้อยของพ่อ พ่อให้หลักร้อยก็คือ
หลักๆคือ7ครับ
7เนาะ หลักร้อยของพ่อคือ 7
อะไรบ้างนะหลักร้อยมี7กับอะไรนะคะพ่อ
7กับ5กับ9ครับ5กับ9รองครับ
แต่พอเราดึงมา7
แต่ว่าดึง7ตัวเดียว
อืม
วันนี้ดึง7ตัวเดียว ลงขวาลงกันเนาะ
หลักร้อยพ่อบางนะคะ7เนาะค่ะ พอเราเน้น45 กับ 40 ไปที่บนเราก็เลยจับให้แค่ 2 คู่ก็คือ 745 กับ 740 นะคะ
ครับ
ส่วนผู้ใดมักโตที่พอเราบ่เน้นก็สามารถนะคะ สามารถเอาไปจับได้เนาะค่ะสำหรับหลักร้อย หรือว่าผู้ใดมี2โตเจ๊งๆ เอาหลักร้อยพ่อไปจับใส่ร่องเบิงเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
แนวทางพ่อบางนะคะ โค้งสุดท้าย
เดี๋ยวจะไปลอกให้
เป็นแนวทางเด้อ FC